นิทัสสวัตถุสูตร ว่าด้วยนิทัสสวัตถุเจ็ดประการ ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิทัสสวัตถุเจ็ดประการนี้ เจ็ดประการเป็นไฉน คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้า ในการสมาทานสิกขา และเป็นผู้ได้ความยินดีในการสมาทานสิกขาต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการใคร่ครวญธรรม และเป็นผู้ได้ความยินดีในการใคร่ครวญธรรมต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในอันที่จะกำจัดความอยาก และเป็นผู้ได้ความยินดีในอันที่จะกำจัดความอยากต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการหลีกเร้น และเป็นผู้ได้ความยินดีในการหลีกเร้นต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการปรารภความเพียร และเป็นผู้ได้ความยินดีในการปรารภความเพียรต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในความเป็นผู้มีสติรอบคอบ และเป็นผู้ได้ความยินดีในความเป็นผู้มีสติรอบคอบต่อไปหนึ่ง เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการแทงตลอดด้วยทิฏฐิ และเป็นผู้ได้ความยินดีในการแทงตลอดด้วยทิฏฐิต่อไปหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิทัสสวัตถุเจ็ดประการนี้แล